สวัสดีค่ะเพื่อนๆซีทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้เราจะมาพาทุกคนทุกท่านมา ชมร้านโจขนมโตเกียวไส้ทะลักนะคะ อร่อยที่สุดใน3โลกนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ตอนนี้คุณโจกำลัง ทำขนมโตเกียวอยู่นะคะ ไปเลยค่ะ มาโจสวัสดีค่ะ
ครับมาแล้วครับคุณโจ
วันนี้อันนี้จะทำคลิปนะคะ คุณโจคะ
ครับ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในร้านน้าโจแล้วนะคะน้าโจสวัสดีค่ะน้าโจสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณโจโตเกียว
วันนี้มา วันคนเดียวนะคะ มา
เหมือนเดิมฮะ
เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ทำคลิปนะคะ
โอ้โหเฉียดไปนิดเดียว
นะคะ
ครับครับ
มาทำคลิปนะคะ โตเกียวไส้ทะลัก อ้าวได้ไอเดียอะไรถึงได้มาทำแบบนี้คะน้าโจคะ
อ๋อไอเดีย มันมาตั้งแต่สมัยตาทวดแล้วนะฮะ
เด้อ
สมัยตาทวดขายโตเกียว
อ๋อ
ต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับ
ก็เอามาพัฒนาไส้แบบนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
แล้วตั้งแต่ทวดนี่ขายมากี่ปีแล้วอ้าว
ของผมหรือของทวด
ทั้ง
ทั้งทวดทั้งผมก็ประมาณ70-80
ของ
ปีแล้วล่ะฮะ
อ๋อ
มันมา
70 ปีตั้งแต่รุ่นคุณทวดนะคุณโจ ต่อยอดมากี่ปีแล้วคะ
ผมมา35 ปีแล้ว
35 ปีนะคะ ตั้งแต่ราคา1 บาท
ราคา2 บาท
2 บาทนะคะทุกคนนี่เห็นไหมคะ
1 บาท 2 บาท
เราชอบตรงไหนรู้ไหมคะ ชอบตรงไส้เยอะๆเน้นๆเน้นๆเลยนะคะ ทุกคน ร้านโตเกียวไส้ทะลัก เป็นคนที่ไหนคุณโจเป็นคนที่ไหน
อำนาจเจริญฮะจังหวัดอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญนะคะ
ครับ มาได้ภรรยาที่สุรินทร์
อ๋อ
ย้ายมาอยู่ที่นี่
เดี๋ยวย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ
ครับผม
นี่นะคะ
อันใหญ่ไส้ทะลักนะฮะ
เนื้อเลยใส่ ไส้ทะลักเลย
อันใหญ่ไส้ทะลักลีลาเด็ดด้วยนะฮะ
ลีลาเด็ดด้วยใช่ไหม
ครับ
มีโชว์ด้วยนะทุกคน
ทุกอย่างในมือต้องลอยหมดนะฮะ
เนี่ย ต้องรอให้หมดก่อน
ทุกอย่างต้องลอยหมดครับ
ต้องรอให้หมดก่อนนะคะ มีควงตะหลิวด้วยนะทุกคน นี่
มือลอย
เขาใช้ตะหลิวในการเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะอันนี้
เด็ก
เหล็ก
โอ้ย
เหล็กโป๊ยในการโป๊ยสี แต่คุณโจใช้ในการโป๊ยขนมโตเกียวนะคะนี่
แปลงมาทำขนม
ใหญ่ๆเน้นๆกันเลยนะคะโอ้
ไส้ทะลัก
ไม่ได้หวงสูตรเลย
ไม่หวงสูตรหวงไส้นะฮะ
นะคะ
ขอแต่ลูกค้าอิ่ม
ลูกค้าอิ่ม ราคาแต่ก่อน25 บาทเนาะเมื่อปีที่แล้วเนาะ
ครับปีที่แล้ว25ปีนี้ 30 บาท
30 บาทนะคะ
เราขึ้นตามรัฐบาลนะฮะรัฐบาล
ขึ้นตามเพราะว่าของอะไรแพงเพราะว่าใส่เยอะนะทุกคนก็กิน30 บาทคนเดียวกินไม่หมดนะนี่ เนี่ยอุปกรณ์เขานะคะ
ท่าน
นี่มีไข่นะทุกคนเนาะ ไข่นะคะ เนี่ยก็มาพอดีเลยก็
จังหวัด
บอกให้โจยว่าจะมารีวิวร้านนะก็เลยมาจัดหน่อยแล้วกันเพราะว่าไลฟ์สดมันจะไม่ได้เป็นคลิปนะแล้วก็ถ้าถ่ายคลิปมันก็จะมีเวอร์ชั่นอีกแบบหนึ่งนะคะนี่นะคะทุกคนเน้นๆเนื้อเลยนะคะ
เน้น
เราทำอยู่อย่างนี้นะคะตั้งแต่ 8:30 เหรอนะโจ
8:30
8:30 ถึง
ถึงเที่ยงครึ่งครับ
เที่ยงครึ่งนะคะรอบเย็นก็ไปจอดที่สุรวิทยาคารนะคะทุกคนนี่ออกมาจะเป็นอย่างนี้นะคะสุกแล้วนะคะ
เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์จะไปอยู่ที่คลองถมนะฮะ
คลองถมตลาดวีรวัฒน์โยธินนะคะ
เสาร์อาทิตย์
แต่ถ้าคุณไปคลองถมคุณไม่รู้จักหน้าค่าตานะคะ เอาอ่านป้ายนะคะถ้าไปคลองถมให้อ่านป้ายนะคะเพราะว่าคุณโจเขาไม่เปิดหน้าหล่อๆให้ชมนะทุกคนนอกจากอยู่ในตลาดนะคะ เนี่ยคุณต้องจำสัญญาว่าโจขนมโตเกียวไส้ทะลักนะคะเริ่มต้นที่30 บาทอร่อยที่สุดใน3โลกนะคะหรือขนมโตเกียวไส้เยิ้มนั่นเองนะคะทุกคน พอดีเลยเรามาทัน นะโจทำพอดีเลยแล้วก็อันนี้เป็นไส้นี้
ไส้เค็มฮะ
ไส้เค็ม
ไส้หวานจะเป็นแยมนะฮะไส้หวานจะเป็นแยม
เหรอไส้หวานจะเป็นแยมเหรอ
ฮะเอาเลยเอาเลยฮะเอาเลย
นะคะอ๋ออันนี้เป็นไส้เค็มใช่ไหม
ไส้เค็มไส้หวานจะเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นแยม
อ้าวนี่อันนี้ไส้เค็มโอเคเดี๋ยวไส้หวานจะไปอยู่ฝั่งโน้นอ่ะนี่
เดี๋ยวทำไส้หวานให้ดู ไส้แยม
เอา อันนั้นไส้เค็มนะพี่อันนี้จะเป็นไส้หวานนะมาดูเน้นๆเป็นไส้หวานนี่จะเป็นไส้แยม
ครับเป็นแยม
อ๋อ มีไส้เค็มกับหวานเนาะ
ครับมีสองไส้
มา วันนี้ได้ชมสองหน้าเลยนะคะ
ไส้หวานใส่ได้ทุกอย่างนะใส่ได้ทุกอย่าง
เนาะ
ครับอยากได้อะไรได้หมดนะครับมาร้านนี้สั่งได้เลย
สั่งได้เลยใช่ไหม
ไม่มีขัดใจนะฮะ
ไม่มีขัดใจ
บริการเต็มจุกจุกจุกเลย
จุกๆไปเลยไส้หวานใส่ได้ทุกอย่าง
ครับไส้เค็มใส่ได้
มีกี่ไส้คะไส้หวาน
นี่มีสามไส้ฮะ
มี3 ไส้
ใบเตยบลูเบอรี่ช็อกโกแลต
ใบเตยบลูเบอรี่ช็อกโกแลตนะคะเนี่ยใส่ได้ทุกสีนะทุกคน
ใส่ได้ทุกสีทุกไส้
โอเค
ไป
ไปแล้วบ่ อ๋อว่าจะเฮ็ดคลิปเนี่ยไปละโอเค นั้นไส้เค็มเนาะอันนั้นนะเยอะๆอันนี้จะไส้หวานสั่งได้ราคาเดียวกัน
ไส้หวาน 25 บาทฮะไส้หวาน25
ใช่ไหมนะ อ๋อ
ไส้หวานจะถูกกว่า
ไส้หวาน 25 บาทจะถูกกว่านะทุกคน ยกเว้นไส้นั้นเนาะ30
จ้าไส้เค็ม 30
โอ้ไส้เค็ม30นะ นี่นะคะเอาให้ดูใกล้ๆเลย
ครับ
อันนี้หวานนะทุกคน
ครับ
อันนั้นจะไส้เค็มโอเค จัดเลยนะโจไปทำต่อไป
ครับ ใส่ทุกอย่างเลยเนาะ โอเคครับ
ทะลักอันหนึ่ง ลูกค้านะคะโน่นนะคะ เขาทำไม่ทันเลยนะเพื่อน FC เนี่ย อันนั้นทำหน้าเพิ่มเหรอ
ครับเพิ่ม
อ๋อเหรอคะ แล้ว
สั่งได้ทุกราคา ตั้งแต่เริ่มต้นที่30ครับ
อ๋ออันนั้นเพิ่มราคาใช่ไหมถ้า
30 50 ครับผม
นะคะ
หาอะไรครับ เนี่ยเดี๋ยวตามเลยเนี่ยอยู่นี่อะไรเนี่ย ท่านตามเลย
อ๋ออันนี้แต่งหน้า ถ้าเพิ่มนี่เป็น35เหรอ
40 50ครับ
40 50อ๋อราคา
เต็มกระทะ101
เต็มกระทะ101ว้าว40 50เต็มกระทะ100อันนี้นะโจทำให้กี่บาทคะเนี่ย
อันนี้50 บาท
50 บาทนะคะเริ่มต้นที่30ว้าว นะคะมีหน้ายักษ์ด้วยนะ <laughs> วันนี้จะมีใครมาสั่งหน้ายักษ์บ้างเนาะนี่เราเจอหน้ายักษ์แล้วทุกคนอันนี้ยักษ์รองนะ50 บาทนะคะ ก็มาได้เลยนะคะทุกคนตลาดสดสุรินทร์ ก็อยู่
ไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์
ไลฟ์สดมาไลฟ์หน้า
คุณแม่มาซื้อโตเกียวแล้วคะ
ขอให้คลิปรุ่งเรืองนะมาตรงๆตรงนี้มาตรงๆตรงนี้หน่อย
โอ้สาธุค่ะ
จะอวยพรให้ขอให้คลิปรุ่งเรืองรุ่งเรืองถึงล้าน
ขอดูขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะนี่มีคนมาอวยพรด้วยแล้วก็ขอให้น้าโจขายดีปังๆเลยขายดีอยู่แล้วนะคะเจ้าตำรับ30กี่ปีแล้วนะโจ
35 ปี
35 ปีโจ
อร่อยเลิศหันมาหาคนกิน ซื้อทุกวันอร่อยเลิศ
<laughs> อร่อยเลิศใช่ไหมคะแม่
อร่อยเลิศช่วยแกหน่อย
โอเค
อยู่หน้าตลาดนะคะตลาดสดสุรินทร์ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่แม่มาซื้อประจำเหรอคะ
จ้า
อ๋อค่ะค่ะค่ะเขามาอวยพรให้หนูด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยวันนี้
ให้เหยียบร้านเร็วๆ
นะคะโอเคค่ะ ลูกเล็กตามใจลูกค้าด้วยเหรอ อ๋อ
ไม่
เพราะว่า
มีทำให้เจ้าเดียว
คุณแม่ทานเล็กทานน้อยนะคะเพราะว่า
ทำให้แค่เจ้าเดียวนะฮะ
มีแค่ทำพิเศษเจ้าเดียวปกติจะซื้อ2
อ๋อ
ชิ้น
อ๋อค่ะค่ะโอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะแม่
ไม่ใส่พริกเผากลัวมัน
อ๋อ โอเคนะคะค่ะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พาทุกคนทุกท่านมา รีวิวร้านโจขนมโตเกียวไส้ทะลักนะคะ
อร่อยมากอร่อยมาก
เราก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจ
หันมาทางหาฉันอีกการันตีอร่อยมาก ลองคุณกะทิอร่อยมาก
<laughs> ในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ
ผมไม่ใส่นะพริกเผา
หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วย
ใส่ซอสพริกไหมครับ
ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การ
สั่งได้ครับลูกสั่งได้เลยครับว่างพอดีเลย
สนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณคำอวยพรจากคุณแม่ด้วยนะคะวันนี้นะคะ
ได้ไปดูด้วยว่า
ขอบคุณมากค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ค่ะแม่
สไตล์ อะไรนะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ตะวันรัศมี
ไลฟ์สไตล์ค่ะ
ไลฟ์สไตล์โอ้ยยาวไป